สวัสดีครับ พบกับผมครูบรรพตทวีวงษ์นะครับ กับคลิปนี้นะครับจะมาพูดในส่วนของการเรียกใช้ไฟล์งานที่เราบันทึกไว้ในเครื่องนะครับด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ แต่อุปกรณ์อื่นๆก็ใช้วิธีการเดียวกันเช่นกันนะครับเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิด Scratch ออนไลน์ของเราขึ้นมานะครับอ๋องานที่เราเคยบันทึกไว้นะครับ เราก็จะมาเปิดด้วยสมาร์ทโฟนในวันนี้นะครับ เราไปที่แฟ้มนะครับแฟ้มนี่เนาะแฟ้มนะครับ คลิกเข้าไปที่แฟ้มนะครับ คลิกเข้าไปที่แฟ้มเนาะแล้วเลือกอัปโหลดนะครับเนาะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของคุณ คลิกเข้าไปนะครับ ก็พอมันเปิดพอเราคลิกเข้ามาปั๊บเนาะก็จะเจอหน้าแบบนี้เนาะเราก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าไฟล์นะครับเนาะจากนั้นมันก็จะโหลดมาให้เราเนาะนะครับ เราก็มาทำการค้นหาคำว่าดาวน์โหลดเนาะถ้ามันไม่อยู่ในหน้าของดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ เราก็มาที่รูป 3 ขีดตรงนี้ครับเนาะ3 ขีดตรงนี้นี่นะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกัน ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเนาะไปเลือกที่ดาวน์โหลดนะครับปึ้งนะครับไฟล์โครงงาน Scratch ที่เราบันทึกไว้มันจะอยู่ในนี้ครับจะอยู่ในดาวน์โหลดเนาะเราก็ไปหาที่มันมีชื่อโครงงาน Scratch นะครับพอเราเจอแล้วเราก็จิ้มลงไปปึ้งรอสักครู่นะครับ มันก็จะเปิดงานที่เราบันทึกไว้กลับมาให้เรานะครับ เราก็ทำการสร้างชิ้นงานต่อนะครับ จากไฟล์เดิมที่เราเรียกใช้เมื่อสักครู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็เด็กๆที่เข้ามาเรียน Scratch ออนไลน์นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณครับ